กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีเบิร์ตสุขสุขคนเนาะโดยกะเมื่อนี้อาบอจันกำลังสิไปเมืองพีนเนาะพี่น้องเนาะโดยเมืองพีนเมืองพีนหรอครับพีนเลยเนานะนะเที่ยวพีนเลยเนาะอาบอจันมาเที่ยวพีนพี่น้องเลยเคยเห็นภูเขา เดินโน้ตุเขาเงยควนนี่น <c oughs> ค,น,คน,นทานทั้งนั้นเลยเนาะสักเกตมันทักแล็กจู่ทานลาย เคพี่น้องตอนนี้เขาก็อยู่ที่หมู่บ้านสลอยนะพี่น้องเนาะเมืองพีนน้องมากับบากเตียงสวัสดีพ่อพี่น้องโดยมากันสองคนเบอร์ดี้เบรคโคเชน่าได้พี่น้องโดยชื่อกินเองแบบใส่ถ้ำอะไรพี่น้องเลยดีอ่ะพี่น้องเลยโอ้เป็นหมู่บ้านกันใหญ่พอสมควรเนาะพี่น้องเนาะ ชนเผ่าลาวเทิงพี่น้องตามกลางภูผาป่าไม่เนาะธรรมชา,าติสวยงามชาวบ้านก็เลี้ยงแบะเลี้ยงควายพี่น้องเลยมีแต่ควายหลอนควายเผือกงามถือว่าง้อควายพวกน,นี้ออกมาเฮือนมาซ้านมาแล้วนเนาะถือว่าคำแล้ว ธรรมชาติดิควอยดิพี่น้องค้ายเผือกพี่น้องเลยค้ายเผือก่าค้ายดอนค้ายดอนน้ำพี่น้องดู

หลังก็ยังเป็นเป็นไม้อยู่พี่น้องหลังไม้กับผ้าไม้กับผ้ากเลยอย่างนี้เนาะโอ้ถือว่ายังเป็นโบราณโบราณอยู่เนาะควยตู้พี่น้องเคยเห็นบ่กควยตู้พี่น้องเลยลเลยอ๋อถือว่างงอควอยฝืนยังอุดมสมบูรณ์พี่น้องเนาะถือว่าปล่อย ตามหมู่บ้านเลยพี่นอ้ oh. Oh, <c ười> องสยโอ้อ๋อควยใหญ่นี่งไงถูกอ๋อพี่น้องกลวยตัวนี้ควยใหญ่ควยงามเนาะดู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 นี่ก็เป็นหมู่บ้านสไลอ,อยพี่นอ้อง อ,อยู่เมืองพีน,นเนาะแขวงสนอเขตบ่อจันกันยังบุกเคยมาจากเถื่อพี่น้องเลยหมู่บ้านเป็นหมูบ่บ้านชนเผ่าลาวสูงเนาะพี่น้องเนาะโดยการถือว่าการใช้ชีวิตเพิ่นกันแตกต่างกับหมูบ่บ้านลาลุ่มเฮาด้วยสินเชิงพี่น้องโอ้ถือว่างอควายนี่ปล่อยธรามาารมชาติเลยเนาะถือว่าหมู่บา้านแถวบ่อจันอยู่นี่บ่มี่เลยงอควายแบบนี้เนาะ โดยก็ถือว่าผูกมัดไทยมันเนาะแต่ว่านี่เพิ่นปล่อยตามธรรมชาติเลยพี่น้องเลยภูผ,ผาป่าไม่เนาะ่ามกลางธรรมชาต,รราติเนาะร่มเย็นพี่น้องเลยโอ้สวยงามสวยงามพี่น้องเป็นงัวคววยเนาะตรงนี้พี่นอ้งอ,นอ,นองเลย ธรรมชาติเนาะยินนอนตอนหยะธรรมชาติถือว่าดมเย็นเนาะพีนะ่เนาะพอจันอย์างยังบ่เคยเห็นผู้ป่าป่าไม้จะเคยเนาะพี่เนาะ,นะถือว่าเขตเราจันอยู่นี่มันไม่เคยมีเวซี่เนาะพีนะ่เนาะเนาะโดยโดยโดย ใช่หละมันแต่อานน้ำอานน้ำห่วยนี้โอ้อานน้ำห่วยโดยโดย,โดยโอาสามคนนี้โมย่านบ่เ <c oughs> จ้าเจ้ากับ่าจันทร์จะขึ้นไปถามไทยชิบิตของมิตูเนาะอยู่ในหมู่บ้านนี้เนาะพี่น้องาเพิ่นอยู่กินจังไดเนาะโดยมิตูขอขึ้นเฮือนหน่เด้อโดยเจ้าสบายดีอ่าสบายดี พากันอยู่กันจะคนได้อยู่นี่สองคนโดยโดยโดยน่ามิตู้ขนมอาขนมมาฝากเด้อะโดยอ่าอยู่กันสองคนสองมีกับสองคนกับสองกับลูกอโดยโดยโดยขอโทษได้มิตู้ซื้อยางนอโอออยู่อันเองมิตู้ซื้อยังมิตู้นีชื่อนี่ซีซอเล้ง อ๋อโดยโดยอยู่กันสองคนครับอันลูกเนาะน้องโอ้เฮือนชานมากกวหัวพี่น้องเลยโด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 ยเทวัอยู่นี่สองคนกับลูกเนาะโอ้อันอันเด็นกินข้าวกินน้ำกํายังมื่อนี่มีมียังกินข้าวกับโอ้ข้าวกับบุมี่อ่าพี่น้องเลยโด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 ยนี่แหละเฮือนชานเป็นพี่น้องเนาะ ือว่าอันนี้อัน ini, อนี้เป็นเป็นบ้านสลอยเนาะออบ้านสลอยเมืองพีนบ้านสลอยเมืองพีนพี่น้องเลยตัว่าว่าจันก็ยังบ่เคยมาจ้กเตือยโดยโดยโดยเตือาให้น่าจะก่ากับ่มีเนาะโดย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 อ่ามาหนี้กับบ่จันได้มาหาอ่าเที่ยวรับส้มเบิงเนาะหมู่บ้านเป็นอย่างนี้ค่ะเดี๋ยวมาเลยก็เลยขึ้นมาทักทายไม้ตู้เบิงเนาะพี่น้องเนาะ โดยโดยโดยทุกอีนีแม่หนิอ่ะมื่อนี้อันวันจันมีเสื้อผ้ามาน้ำเมยเสือ้อเสื้อใส่มีอย่างนี้แม่มีใส่อยู่บ่เนี่เชือกเขาให้เดี๋ยวเดี๋ยววันจันมีเสื้อผ้ามือสองมาให้เด้อ,อเดี๋ยวจะเอาขึ้นมาให้เนาะห้อมกับข้าวอ่ะถือว่าครอบครัวเพิ่นกับถูกยากเนาะพี่น้องเนาะอเออเดี๋ยวเฮือนชาญเหมืนก,กับรังกิซี่อยู่แต่ว่าลังกิซี่หัวพี่น้องเลยมีแต่หัวหัวภาษาเนาะดูกะอันนี้อัน เสื้อผ้ากับบนะ่มีเนาะมีแต่เพิ่นเอาทานให้เนาะมีแต่เพิ่นแจกให้พี่น้องเลยโดยก็อยู่กันอยู่กันสองคนเนาะเข้ากับบ่มีกินมาซั่นเออขาบ่มีนี<อ>่ไปขาปูกคอเข้าเพ้นนี่โดยโดยโดยอันนี้ก็บเขาเป็นข้าวเปลือกเนาะคอหน้าเพิ่นบ่นี่ก็ขอบ่คอนบ่อะไรลูกชายไปใช้สายเดียวนี่ลูกชายไปหากินไปหากินอยู่อยูใส่เนาะอยู่ลงอยู่ปนะุงอยู่ป้าพอนาะ โดยโดยเดี๋ยวเอาเสื้อผ้าให,ให,ห,ให้เด้อดสอให้หางให้มีเด้อดูด้วยกันนี่เสื้อลายลายยูด่าเมเด้อเลือกเบิ่งเด้อเมเลือกเบิ่งเนาะใส่ได้อยู่ดอกเมเสื้อไม่อยู่เนาะเสื้อมือสองเนาะเมผินขายอยู่นอะไรอยู่เมืองคีนเนาะ,น,ะน้ำอน้ำอ่ำในอยู่ใส่เมยู่อันหิมหวยพวกุกโออย่้ยออ๋น้ำกินน้ำใส่อยู่น้ำพุ่นเบิดเลยบอก เข่ากับบี้เข่าโดนี่ม่มีเงิ่อนโดยโดยโดยฮ่ามาหนีอีกาจันได้เอาส่งเอาเสื้อเอาขนมมาให้มีตู้เพอนเนาะโดยกับถาถือน้องเมย์เนาะก่ะโอเคน้องเมย์เดี๋ยวอันว่าจันขออันลาเมย์ก่อนบัดนี้เนาะเดี๋ยวมาแวะเบิ่งมาถามไทยเบิ่งเมย์ก่อนบัดนี้เนาะโดยโดยกัเดี๋ยวเทธอหน่าเธอนหนเดี๋ยวอันลูกสิมาแวะดินน้ำใหม่เด้อโดยโดยโดยะสูสูนั่นเมยเนาะ โดยกโอเคพี่น้องเขาก็ได้ถามเพื่อนเนาะมากินก็ได้ถามไทยชีวิตเพื่อนๆก็อยู่กันสองคนกับลูก,กเว้ยสิจะเคื่อนชานเพื่อนก็บทำสภาพที่เห็นเนาะโดยกะสิประมาณนี้พี่น้องเดี๋ยวเดาไปเราไปส้มบึงบอนอื่นต่อเนาะพี่น้องเนาะโดยน้องแจกขนมขนมให้เพื่อนเนาะพี่น้องเนาะเด็กน้อยพ <c oughs> อเตียงพี่น้องเลยกับว่าเตียงมาดิ เลยก็ถือว่าหมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านสลอยเนาะเมืองพีนแต่นาะพี่น้องถือว่ามักไก่พอสมควรพี่น้องเลยโดยอยากเป็นกบบพวกน้องๆเพิ่นก็ออกมาต้อนรับเนาะลองเดี๋ยวดี๋ยวจิบงานเอาเนาะอรอพี่น้องเลยได้เยอะได้เยอะ นะาะทำกลางธรรมชาติเนาะพี่น้องรวมสมบูรณ์พี่น้องเลยถือว่าเป็นอีกชนเผ่าหนึ่งเนาะอยู่พี่เนาะอยู่เมืองพีนเนาะพี่น้องบ้านสลอยวัดจักนก็หาสิเคยมาพี่น้องเลยมาเคยมายเย็บเถื่อนเนาะถนนทางก็ตรถก,ก,ก,กุกเจ๊กเนาะพี่น้องประมาณนี้เอาบ้านเพิ่น แคมทางนเนาะพี่น,น้างขายโนไม่ลงหาพันนีน่เนาะเราไม่เราไม่ใจมารีหาพันมาเรีหาพันจะเป็นมาวยจ้ะ มาหนงาวนาว่งาหนึ่งนะปลาเาเอาแล้วปลาเด้หมอยังใช่หมอปลาเพ้าะนี่เนี่ยอ๋ายมาขไปเรื่อยเด้อปลามาเ่มาเงยันยังเรือมยันใหเด้อปลาในคลายนี่อะไรปลานี่ยนี่นะนี่ทุกท่นนี่จะผาที่ปลานนี้ปลาโคจำได้ว่าของใครเป็นของใครนึ่งไอ๋อพากินชม

มาขายกันคู่มือว่ายูนีนะขายคู่มือเนาะหมกปลาปลาคอเนาะคอในี่นานเดือน ตลาดตลาดสดข่น้องท้องพ่นี้งอากินน้องทำไมก็มีคบนาะพักยิงก็มีเยนางพ่อมให้เลยไปหาแต่ไหาได้ซีมุ้งเศร้าพ่อไกลว่าไปหานี่น แต่เม่อวันเนาะกัดประการน้องแข็งแข็งนีอเราคอยชี้ให้ถ่ายเรยกระถือกินปลาซื้อปลาช่วยปลาเปลาปลาม่อยู่มี ปลาลองอยู่น้ำบ้านกันตึงตงๆนี่จะปลาคอซ้ำกันเบิดหน่เนาะทำไมมันจะเป็นมัน<อ>จะเหี่ยวแตกรแกงเทียบอยูด้วยทำไมไรทำไมไรมันเกงเนาะ ซีนาไม่ซอยเพื่นกุงนึ่งของไผนี่ของผู้สาวบะของผู้ใดท้าไม่ผู้สาววุ้นไอ้ขบอลนี่เออซซอยไมเา่าก็ได้นะวะเนาะผู้สาวไข้ไหมครับผู้สาวน้าโอ้ยอเอาแม่เอาแม่ปลาเอาไม่เอาไม่ใช่ใจไหมในซื้อซอยในนี่คนละคนนี่

มาขายแต่ละมือดิบบดหนิบดบดบเบดดขมือบดขมือเนาะมีแต่ของไม้ขมือเพื่นป่ะของสดขมือเนาะของม้ฮอ uh ันอ totally ันอันมัน e> ึงปใหม Ở nhau, nào không? À, nhau Ở nhau เอา cái ใช้เอายาวเอาจะ <laughs> หนากระสอบหนากระอบมาใส่รถได้จะได้เปนจอหแล้วไหมเนี่ยเอื้อเพิ่นเมื่อกี้นี่บอกนั่นอะไไมนะเออเพิ่นไปหานั่นดไปหากระเป๋ามาให้ถุงแหาทั้งนไม่ไรั่ไม่ไร ปลานี่มันถือต้นเพคือว่าไปหาก้ารนอนถือต้นถือต้โอ้การบ่อใดกำลังสีลงเนาะหากรอบน้อยจีได้ชำนี่เนาะบ้านน้าเรือเจ่น้ำมันทอดน้อยน้นเนาะตลาดแคมทางบ้านนาเรือพี่น้องบ้านน้าเรือป้ะบ้านน้าเรือเนาะมาได้มาใช้บริการได้ไป็ค่าร้านนี่อะไร หมอหน่ <laughs> <c oughs> อยหมอใหญ่ใครช่ำกัรบดันละใกระสอบมาเป็นคนมาไหนคื <c oughs> อคนอาจารย์อ๋อคนอาจารย์ไก่กันยู <c oughs> บุซีบุซีบุซีปลาใช่ไชาวป <ibl ok S 1> ิ <USC. S 2> ้น <Brothers>. ล่งใไหมยกลังใยูดยปลาบอจันนี้กินแล้วพี่มออันนี้แยกกระห่าด้วยอ๋อนี่ปลาเข็งเนาะพี่น้อนาะปลาเข็ง

nó mày bớt à? à? thì nó ấy ba trăm năm đấy là không ba trăm năm mươi tám không ba trăm năm mươi không ba trăm năm mươi bên mẹ hàng trăm năm mươi tám không ba trăm năm mươi tám không ba trăm năm mươi tám không ba trăm năm không ba trăm năm mươi tám không ba trăm năm mươi tám không ba trăm năm mươi tám không ba นเงเอามาเอาหมเอาหมดเจ้าทางบ้านเรือมันม um> ืพผู้สาวนะบ้าเอ้ยมีแต่คนเ่าจีบคน่างะมิษผู้สาวเีจีบโอเคได้พี่น้องแล้วเดี๋ยวกลับบ้านแล้วไปซ้อิล้วไหมต่อไปเป็นยัง้างอยู่บ้านไนะบ้าอยู่บ้านไี่ทีนั่เืบ

ตลาดแกมทางบ้านนาเดือนาะพี่น้องเพิ่นขายตลาดสดคู่มือเนาะพี่น้องเนาะเพื่นวะผมมีของเก่าจักมือเพื่อนอ่ะใหม่ตลอดเนาะโดยบัจจัน์ก็ได้ซอยหนุ่มใม่เพิ่นถุงหนึ่งพี่น้องเยกะโอเคพี่น้องเนาะมาครานี้บาจจัน์ก็ต้องขอลาพี่น้องก่อนเนาะพี่น้องเนาะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อ สำหรับคลิปนี้ขอก่าวคำ่า,าสบายดีบัดสุขสุขคนเนาะ